ไอ้
ตาย
อย่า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 ไม่ไม่ไม่แล้วอ่ะเฮ้ย
เรียกแกรี่ช่วยเรียกแกรี่ช่วย
เอาไม่ยังหมดแต่ดีใจ เดี๋ยวผมจะโลมพี่แล้วกัน
เฮ้ยกูกดก่อน
ผมกดก่อน มันน่าจะไม่มีใครแย่งเนาะ
เฮ้ยไอ้โกใหญ่มาจากไหนครับเฮ้ยมึงดูดิ
เฮ้ย
มากองกันอยู่ข้างล่างเฮ้ย้
ไอ โน
กูได้เลือกก่อนแค่นั้นแหละ
ตอนเที่ยงคืนกันเลย ฮู้ฮู
มึงอย่าแบนกูนะกูต้องการเล่น้นะ
ฮู โอเค
อย่านะ
เดี๋ยวเล่นฟาร์มให้เดี๋ยวเล่นฟาร์มให้
ฉันจะเล่นแค่ลี่เด้อ
ไอ้สีเหลืองแค่หลีว่ามันสีเบิกบ่เฮ้ยสลิมว่ะสลิมแอสติก
เปล
ผมจะเล่นบัตเตอร์ไฟหรือว่าผมจะเล่นด้วงดีว่า บัตเตอร์ไฟดีกว่า
มึงว่ามันจะเอาอะไรวะข้างล่าง
ข้างล่างอ่ะน่าจะ
ไม่ไฟ
<laughs> แคลรี่สอง หนูไม่ยอมหนูจะเล่นเคลลี่
หนูจะเอาหนูจะเอา
หนูจะเอา หนูไม่แก้เกมหนูจะเล่นเกม
แครี่ไหมอันนั้นแครี่ไหมเออตอนนี้โอเค
น้องเป็นคนที่ไม่ยอมคนเข้าใจหรือเปล่าแครี่สองครับแครี่สองเป็นไงล่ะ
ข้างล่างเอ้ยทำไม skin มันเฟี้ยวจังวะข้างล่าง
ดีแลกไม่ใช่ดาซี่
แอด
แม่งเหมือนฟลอเรนติโน่ได้ไหมพี่ดูดิโคตรเหมือนฟลอเรนชา
น้องมันไงน้องพอเลยน้องพอเลย
น้องฟลอเรนอ๋อโอเคเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเนาะ เขา up skill อะไรอ่ะ
ไม่รู้ตอนแรกก็พุ่งก่อนเปล่าพุ่งแบบในแนวเอาไว้ฟาร์มเร็วๆอ่ะ
เห็นนั่น ที่เขาเล่นน่าจะเป็นเซตอันนี้โอเคเซตนี้แหละเซตนี้แหละที่เขาเล่นกันน่ะเซตนี้แหละเซตนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมึงลงมากับกูทำไมเนี่ยมึงไม่ขึ้นบนวะอย่าไอ้เหี้ยอยากให้อารัมเลี้ยงไอ้ศาสตร์ให้กูไปอยู่บนก็เหี้ยเลย ได
แย่ง้เลนแย่งตัว
ครับ แย่งเลนแย่งตัวสัตว์ครบเลยนะมึง
น้อง ไม่อยากเล่นตัวอื่นน้องอยากเล่นตัวนี้
ขอแค่เมดขึ้นมาช่วยกูก็พอ
พี่เข้าใจไหม น้องอยากเล่นตัวนี้ เฮ้ยข้างล่างโดดปะน่ะเฮ้ยพี่ carry เราจะตาย
ไม่เหลือไอ้เหี้ยไปบวกอะไรกันวะน่ะ3 โอ้ 3-2มันจะไหวเลยใจเย็นเรียบร้อย
ไม่ได้ไปช่วยเด้อช่วยไม่ได้เด้อไม่มี skill อะไรไปช่วยได้เด้อ
เรียบร้ อย
อ้าวแล้วมันก็ลามมาป่ากูไง ไอ้ แดง
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย่
ไม
เสียแดงเหรอเอาไม่
ยอด ไม่เสีย
แดงมันรีเลือดเหรอ
แดงแม่งลีไอแดงนั่นเป็นนักสู้ โอเค ได้เจอกันเจอกันเจอกันฟ้าแป๊บ โอเค เดี๋ยวไปเอาคองต่อเดี๋ยวไปช่วยบน
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
ถอยมาถอยมาบ้านถอยมาบ้านถอยมาบ้าน
ไอ้เหี้ย กลับบ้านไอ้ถิกมันจ้องจะเอากูอย่างเดียวนะ
เราจ้องจะเล่นคุณนะโอ้ยแม่งมันกลับบ้าน
กลับบ้านเดี๋ยวมันครึ่งหลอดมันจะเอาพี่คาป้อมมันไม่ได้
พี่มาช่วยตีด้วยกันแหละ
ทำไมพี่ต้องไปทำบาปกับมึงด้วยวะ
โอเคงั้นพี่อยากจนปะ
เออ
เรายอมทำบาปเพื่อที่ให้เราไม่จนเว้ย
มาแล้วมาพุ่มแล้วมาพุ่มแล้ว ระวัง เรียบร้อย
ตายไอ้ฮิไอ้ฮิไอ้ฮิเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีมันตามมันไปเราไปเราไปเราไปโอ้ยเพื่อนตายวะน่ะ เพื่อน
ไม่รู้
เอ้ย
สวย
เพื่อนคนโหดเพื่อนโหดจัด
ได้อยู่ ไอ้เหี้ยตีมันตีฟ้ามันเหรอเมื่อกี้
ไม่ตีเมดมัน เฮ้ย <laughs> มามันโดนว่าบูตีตาย
อะไรวะไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ ความหนาวจงปกคลุม ไอ้ฮิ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  โอเค อ๋อน้อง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 ไปตีนู่นดิน้อง ถอยเพื่อนถอย
สลิมมาสลิมมาเอ้ยเยอะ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 
ว่าเราไงอะเราไงอะเยอะแล้วไงอะเยอะแล้วไงอะแล้วยังไงอะ เยอะแล้วไงเยอะแล้วไงเยอะแล้วไงฮะ ฮะ ฮะ
ตาย
ไอ้
ตาย
อย่าอย่าอย่า
<laughs>
อย่าอย่าไปไปไหลแล้วอ่ะเฮ้ย
เรียกแครี่ด้วยเรียกแครี่ด้วย
เอาไปเยี่ยมหมดแต่ดีใจ
ไอ้เหี้ยแครี่มันไม่ไปช่วยกับมึงวะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นมันวิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ รอดได้ไงอ่ะเป็นไงล่ะครับธรรมดาเลยเนาะคนมันจะเก่งมันก็เก่งอย่างนี้เลยเนาะกลับบ้านอะไรไร้สาระไปต่อ5-0ครับ5-0ครับ5-0ครับทุกคนฟังไม่ผิดก็5-0เดี๋ยว6-0แล้วนะ6-0 6-0ไม่6-0มันมาก่อน เฮ้ยเย็นมันจะไปเจ้าเฮ้ยเพื่อนเอาแล้ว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 ไหลแล้วไหลไหลต่อไหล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 
ตีคลิปตีคลิป
พี่กูตีคลิป
ป่า ตีคลิปป่าแล้วตีคลิปป่า
แล้วพี่ผมชิว
ไม่ได้สำนึกผิดอะไรนะเอาจริง
ไม่แบบนึกผิดอะไรหรอกจริงๆแล้ว
เฮีย
ตายไปซะ
อย่าทำกู
ตายไปซะลูกน้องผมเองแหละตรงนั้นน่ะ
อย่า
ตายกูไม่ไปช่วยด้วยไม่ไปช่วยด้วยบอกไว้ก่อน
<laughs>
ตายไป
ไอ้เหี้ยทำไมมันอันนี้ยังวะมันวิ่งเร็วยังวะไอ้สัส
เอาคืนเขาเรียกว่าการเอาคืนใจเย็นด้วยเพื่อนโห
กูจะถึงป้อมอยู่แล้วแม่งไอ้เหี้ย
ย เมดเราโคตรเอาอะ
<coughs>
เฮ้ย <laughs> มันเยอะแม่งอยู่ๆแม่งก็มี4ตัว ไอเอ็กดิกแม่งมาจากไหน
แยกล่างแยกล่างนารูโตะ
มาจากไหนก่อน
ใช่แยกล่างแยกเงาพันล่าง
ไม่ใช่แยกเงาสองล่างข้าวันเพื่อนข้าวันเพื่อนเฮ้ยเรามีหลับด้วยเหรอเพิ่งเห็นโทษโทษโทษเพื่อนไม่ได้อยู่ในสตาร์พี่วะน้อง
มีดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไม่ได้ไปนะ
อารัมมันหลบไม่พุ่มเว้ยมันนึกว่าจะไม่เห็นเว้ยโอ้ยเฮียกูไม่รอดแต่อารัมรอดอ๋อกูมาช่วยอารัมแต่กูไม่รอดโอ้โหสุดยอด
คือไงเขาบวกกันอยู่แต่เรา
กูตายหลายรอบแล้วสวยเอ้ยโอ้ย
เอามังกรแบบชิวๆอะน้อง รอเลี้ยวโหจาน
หนึ่ง หนึ่งแรกสามโคตรคุ้ม คุ้มจัด ต่อเลยดันกลางไปเลย
คุ้ม เราเหมือนไม่เสียอะไรเลยถึงอยู่ในนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว พี่วินนั่งร้องไห้เฮ้ยเพื่อนถอยเพื่อนถอย
มึงเตรียมแบบ เตรียมกดตามได้เลยนะ
<laughs> ใจเย็นไว้พี่ผมเก่งสุดแล้ว
ไม่ทันต่อมันเยอะ
เรื่อง ตันไม่ได้คลิปหมด
นี่มันเพิ่งมาเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็ไม่รอซะหน่อย
คลิปหมด
ก็มันเพิ่งเข้าเนี่ย รอคลิปซะหน่อย กูจะมาแจกอีกแล้ว
อ่ะแล้วกลัวมึงก็ได้เพื่อนอ่ะ เอาเลยเอามันเพื่อนเอามันเดี๋ยวพี่เอาแอคทีฟให้เพื่อน แค่นั้นแหละ
เอาอีกแล้วกูจะเป็นใจดีอีกแล้วไอสัตว์จะมาช่วยเขากูจะตายอีกปะเนี่ยกลับเถอะเพื่อนไอ้เหี้ย
คนใจดีมักจะตายโหเลือด30,000เหรอ
ดูแลตัวเองให้กูดูแลเถอะ
กองขอได้ปะแลกกันเลือดอ่ะโหตีโคตรนานเปรี้ยวบูไปเลยพี่ไม่ได้ใช้ มันแย่ง carry แย่งเลนไม่พอเลยพี่ตอนนี้มันแย่งฟาร์มละได้ใช่ไหมข้างล่างจะได้ไม่ไปน่าจะได้ละโอ้โห เอาน้อง เอาน้องเอาน้องน้องหนีดิน้อง ได้อยู่มั้ง ข้างบนอะตอนนี้สถานการณ์ 23-11 ใน rank Diamond 3หรือ 2 ก็ไม่รู้ป้อมกลางได้ป้อมกลางได้กำลังไปกำลังไป
<laughs> เหี้ยอะไรวะน่ะ
ไปล้วงมันแต่ล้วงไม่ถึงตัวมันอ้าวน้องอติแล้วไป
ได้ป้อมบนได้ป้อมบนแตก
คุยบัตเตอร์ไฟเล่นมันจอด บัตเตอร์ไฟเล่นมันจอด เอาสุดแล้วเอาสุดแล้วเอาสุดแล้วเอาสุดเป็นไง เป็นไงเฮ้ยป้อม3ก่อนเปล่าเฮ้ยรีบจบเกินเฮ้ยป้อม3ก่อนไป เฮ้ย
คลิปสั้นเหรอ
โอ้
บอกเพื่อนดิมึงบอกเพื่อนดิ
เฮ้ย แบกว่ะเดอะแบกว่ะบัตเตอร์ไฟเดอะแบกอะน้องๆน่าจะเป็นลอเรียวปะที่ได้
อะไรวะ
MVP อันดับที่4ไม่เล่นดีขนาดนี้อยู่ที่4เหรอโอ้เกิน ไป
กูที่โหลยังไม่พูดเลย
ระบบ ห่วยระบบห่วย